บรรดาท่านพุทธศาสรรนิกชนทั้งหลายและเพื่อนพิสุทธิ์สมณีวันนี้ก็ยังเป็นวันที่22กรกฎาคม2527 คืแม้ว่าการป่วยไข้มาสมบายจะยังมากก็ขอนอนพูดพูดให้ท่านหลายฟังไว้เป็นการรักษาอารมณ์่วนหนึ่งกกรงความว่าในตอนนี้ผมก็ยังไม่หมดบ้าเพราก็ยังบ้าต่อไปตอนนั้นก็มาพูดกันเรื่องน้ำมันที่เทวดาท่านบอกเมื่อเทวดาท่านบอกท่านก็ยืนยัน ว่าโลกถ้าไทยใช้น้ำมันอย่างนี้เฉพาะปีพศ .2518 ทั้งโลกใช้น้ำมันวันละเท่าไหร่น้ำมันก้นประเทศไทยถ้้เจาะลึกถึงที่สุดถึงทะเลเขาน้ำมันก็จะใช้ไป4,000ปียังไม่หมดน้ำมันแล้วก็น้ำมันจะหมดไปไม่ถึง25เเซ แต่ท่านก็บอกต่อไปว่าถ้าหากว่าดึงขึ้นมาหมดประเทศไทยจะยุบเป็นทะเลไปเลยดีมากตอนนั้นจะเป็นอะไรก็ช่างผมไม่เอาแล้วเขาก็อยู่ไม่ถึงวมาก็สบายใจเมื่อหลังจากคุยกับท่านแล้วนิสัยก็ผมไม่นิสัยแบบหนึ่งท่านพูดให้เห็นได้ฟังท่านชี้ให้เห็น แต่ว่าผมฟังคนเดียวผมเห็นคนเดียวตอนนี้ผมไม่นิสัยอย่างหนึ่ว่าต้องหาเหตุให้ได้ในปัจจุบันก็ถามได้ว่าเรื่องน้ำมันที่ท่านบอกมาก็จริงท่านทำภาพเหงก็จริงก็เชื่อแต่อยากจะทราบว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีปรากฏอะไรบ้างบนผิวโลกที่จะให้รู้ว่าน้ำมันมีนมจริงๆ ถ้าถามว่าวันพรุ่งนี้ท่านจะไปชุมพรใช่ไหมท่านถามผมนะคําว่าท่านหมายถึงผมถามว่าวันพรุ่งนี้จะไปจังหวัดชุมพรใช่ไหมก็บอกว่าใช่ท่านบอกว่าถึงจังหวัดชุมพรวันที่สามของวันอยู่ที่นั่นจะมีคนยืนยันว่ามีน้ามันอยู่จริงที่มริดในเขตที่กรียิสระยึดครองอยู่ผมก็รับคําท่าน หลังจากนั้นแล้วก็ท่านก็นั่งเป็นเพื่อนก็มีกลุ่มผู้หญิงสมัยโบร,ราณผู้หญิงสมัยนี้ถ้าจะเป็นคนสมัยไหนผมไม่ทราบท่านรู้เรื่องราวต่างๆว่าคนไทยส่วนใหญ่กลับเข้ามาสู่ในดินแดนเดิมทั้งภาคใต้ก่อนพุทธการเท่าไหร่ทั้งภาคเหนือก่อนพุทธการเท่าไหร่ มันระยาก่อนพุทธกาล2,000ปีเศษกับ3,000ปีเศษนี่หมายความว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่กลับถินถ่นฐานเดิม <c oughs> นี่ก็ผมก็ไม่ได้ถามเธอ <c oughs> ไม่ถามเธอว่าคนไทยที่ไปอยู่ไกลแสนไกลไปจากที่นี่ถ้าไปมันก็ตายไป,ไปหลายชั่วคนแต่ว่าเธอบอกว่าจะกกลับเข้ามาสู่ถิ่นฐานเดิมถ้ามันมีที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ ก่อนพุทธกาลสามพันปีเสร็จบ้างหรือก่อนพุทธกาลสองพันห้าร้อยปีเสร็จบ้างแต่ว่าคนไทยกลับก็บมาเวลานั้นก็อยู่เป็นหย่อมย่อมไม่รวมตัวกันก็รวมความการคุยกันคืนนั้นก็มีเสียงทั้งผู้ชายและผู้หญิงเดิมที่เดียวมีเสียงผู้ชายกับผู้ชายคือผมกับเทวดาต่อมาระยะทไดสองก็มีเสียงผู้หญิงกับผู้ชายคือผมกับพนางฟ้า คุยไปคุมเข้าใจว่าเสียงผมไม่ดังแต่ว่าตอนเช้าตื่นออกไปท่านจะกลมเสริมท่านก็นบอกท่านคิดว่าพันจาคนที่รักษารักษาพื้นที่สถานที่อยู่ไปตอนเย็นเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาคล้ายกันเธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นพี่สาวของเธอ แต่ตอนเมื่อเห็นการคุยกันคุยกันเมื่อคืนนั้นมันจะใกล้สว่างนะครับคือตั้งแต่ห้าทุ่มเศษไปก็ใกล้สว่างก็ใกล้สว่างทั้งหมดทั้งกลากลับเว้น,นว่าคืนนั้นทั้งคืนผมก็ไม่ได้นอนหลับแต่าการที่ไม่ได้นอนหลับการคุยเทวดานี่ไม่เปลียนถ้าจะกลมเสริมท่นก็บ,บน่น <c oughs> คิดว่าหลุดศี์ของท่านก็ไอเจ้าหนี วันนั้ผู้หญิงมันนอนด้วยมันคุยกันคืนยังรุ่งผมไม่ผมรำคาญไม่หลับเลยแต่ความบีจริงเป็นเรื่องผิดปกติอีกอย่างหนึ่งคือท่านอย่างกรมเสริม่ท่านเป็นคนที่มีจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตอยู่ในอารมณ์สงบอยู่เสมอ้การยะเอะตึงตังขคงคำให้ท่านไม่หลับและไม่เคยปรากฏการท่านหลับง่าย คนหลับง่ายได้หมายความว่าเป็นลาที่จะหลับจริงๆจิตไม่ฟุ้งซ่านถ้าจิตฟุ้งซ่านก็ไม่หลับแต่คืนนั้นท่านบอกว่าพันจา่าเอกคนนั้นคุยกับผู้หญิงจนกระท่านท่านนอนไม่หลับมันไม่ใช่แล้วผิดปกติและคนขั้นพันจา่ากับคนขั้นในพลถ้าในพลไปน,นอนอย่างนั้นพันจา่าจะคุยให้ท่านในพลลำคานมันก็เป็นไปไม่ได้เหตุผลไม่พอ แล้วเธอก็นอนในห้องแถวข้างล่างซึ่งไกลออกไปถ้าคุยแบบนั้นจะต้องตะโกนกันเต็มเสียงจึงจะได้ยินขึ้นมาแต่นี้มันมีเรื่องว่าผมก็คิดว่าท่านคงได้ยินเสียงผมกับทต่าฟ้าคุยกันแต่เสียงมันรอดมาได้ยังไงเพราะว่าพูดเบาที่สุดก็เลยลองเพิ่มกรบวนการเปลื่อความสงสัยก็เลยเรียกพันจาคนนั้นขึ้นมา ก็ถามว่าคนก็คุณมันยาคุณต้นน้ำร้อนเดือดที่ยังเธอก็รายงานว่ากำลังต้มครับยังไม่เดือดยังไม่เดือดก็เลยบอกเธอว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องรีบนะต้มตามสมบายเดือดเมื่อไรก็ขึ้นมาเมื่อนั้นได้วความจริงผมเป็นคนไม่ติดน้ำร้อนตาโบติแล้วผมชอบน้ำเย็นแต่ว่าถ้าน้ำเย็นที่สุกแล้วนี่ก็จะชอบมาก แมนปราศจากโรคเตือน,น้ำชาเนี่ยผมไม่ฉันเลยถ้าเห็นว่าผมไม่ฉันน้ำชากับใครเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อบชใหม่ๆผมก็ชอบน้ำชากับเขาเหมือนกันต่อมาเป็นนักเทศไปไหนก็ต้องหิวกะติกน้ำชาไปด้วยก็เลยมาคิดในใจว่าเราจะเทศแนะนำให้ญาติโยมเรื่องจากกิเลส แต่เราเองต้องหิ้วกิเลสไปด้วย <c oughs> เลยตัดสินใจวันนั้นวันเลิกกันสักทีน้ำชาหรือไม่ชาชาวบ้านเขาไม่กินน้ำชาเขาก็ไม่ตายให้เราไม่กินน้ำชามันจะตายก็ให้รู้ไปก็เลย,ยเลิกเลิกเด็ขาดเลิกไม่กินมันเลยใครเขาเลี้ยงที่ไหนก็ไม่ยอมกิน <c oughs> ลงความว่าเสวยแต่น้ำกินแต่น้ำน้ำเย็ๆๆนธรรมดาธรรมดา มื่อเรียกเธอก็้ามาแล้วเธอกลับไปก็ถามท่านยจากรมบอกว่าผู้ชายที่เสียงเมื่อคืนเนี่ยเสียงเมื่คนนี้ไหมแต่ก็บอกไม่เหมือนแต่ว่าเมื่อคืนนี่เสียงใหญ่ครับและเจ้านี่มันเสียงเล็กก็เลยบอกท่านทราบว่าความจริงเมื่อคืนนาตมาคุยกับเทวดาองค์หนึ่งท่านมาคุยฟังเรื่องน้ำมัน เทวดาองค์นั ah Christ, ้นท like ่านเสียงใหญ่แล้วก็ต่อมาก็มาคุยกับผู้หญิงผู้ผู้หญิงนั่นก็เป็นนางฟ้าเสียงเล็กเสียงฟังเพราะเพราะถามท่านไปงานเจมไหมท่านก็บอกว่าใช่อา้ต้องขอไปคำวันนี้มันจะไอเกิดไอขัดคอมาจ้าก็เลยเล่าความเป็นมาท่านฟัง เป็นเรื่องการสงสัยว่าพันจา่าคนนั้นคุยกับผู้หญิงก็ยุติไปแล้วต่อมาผมก็เดินทางไปจังหวัดชุมพรสองวันแรกไม่ได้นึกถึงเรื่องน้ำมันเลยลืมจริงๆมีอำนาจเทวานุภาพเทวานุภาพแ้วท่านมีอำนาจกว่าเราจริงๆ <c oughs> แต่ในใครที่ว่าเทวดาไม่มีเนี่ยเป็นเรื่องของท่าน แต่ผมกล้ายืนยันว่าเทวดาวมีแน่เขาก็คงก็ชนกับเทวดา,วท,าท่านเทวดาวดนางฟ้า <c oughs> รกระโงความถึงวันที่สามวันนั้นก็คนมากก็ความจริงก็คนมากตามปกติหมู่บ้านนั้นมีคนไม่มากนักไม่ไม่กี่หลังเป็นบ้าน,นเล็กๆในเมื่อเธอมีศรัทธาผมก็ไปเยี่ยมเธอทุกปี นี่พอศอ .2527 ผมเว้นมาสามปีแล้วไปไม่ไหว <c oughs> โรคภัยมันไข้เจ็บเบียดเป็นมากผมก็แก่ไปมากมันไปไม่ไหวจริงๆก็เลยต้องระงับถ้าไปได้ทําให้หมอเป็นทุกข์มากขึ้นแล้วหมอต้องเราสายผมแต้ผมเองก็กระโดกกระเดกกระโดกกระเดกไม่ค่อยจะหยุดนี่หมอก็คงจะลำคาญหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ให้รักษาคนป่วยประเภทไม่หยุดในหมอรักษายากผมก็รู้ตัวมันก็หยุดไม่ไหวเปวันที่สามฉันข้าวเชาว้าแล้วก็น,นึกขึ้นมาได้บอกเออคนที่นั่งที่นี่ทั้งหมดใครเคยไปมริดบ้างมริดเป็นประเทศมอญเก่าเวลานี้เป็นของพมา่าก็มีกระเหลี่ยงคนหนึ่งเธอมาอยู่นานยจทถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว <c oughs> เธอบอกว่าเธอไปทุกปีถามว่าไปท,ไทําไมเธอก็บอกไปซื้อควายมาขายควายที่มาลิถูกแต่มาขายในประเทศไทยมันก็แพงหน่อยเป็นของธรรมดาเขาต้องเดินป่าทั้งหลายวันถามว่าไปที่ั่นเคยดิ้นข่าวไหมว่าน้องน้ำน้องหนึ่งที่เทวดาท่านบอกตอนนั้นเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้บอกละเอียดทั้งวันเลยว่าน้องน้ำน้องหนึ่ง มันมีเวลานี้แทนยี่มีน้ำมันเป็นน้ำมันทั้งหมดขึ้นมาเต็มหนองเป็นน้องใหญ่มีไหมเธอก็บอกมีครับเทามีอยู่ที่ไหนห่างจากเคประเทศไทยเท่าไหร่เธอก็บอกว่าห่างจากเคประเทศไทยไปเดินเท่าไหร่ไทราบผมกะว่าเวลามันประมาณทักสามสิบกิโลแต่การไปลำบากก็อยากจะไปดูเธอบอกไปได้ครับ พอไปยังไงพม,ไม่ามันเชื่อคอเช่นตายเธอก็บอกว่าพม่าไม่เชื่อเพราะที่นั่นไปที่กรีอิสระอยู่กรีอิสระคุมแล้วก็ตั้งฐานยนต์ล้อมรอบเขตบ่อน้ํามันเช่นหนองน้ำน้ามันแล้วก็ตักน้ํามันนั้นขึ้นมาใช้ต่เกียงโอ้โหเขาแน่นอนจริงๆก็รวมความว่าที่เทวดาท่านบอกก็เป็นความจริง นี่จริงจุดหนึ่งผมก็ต้องไปสูตรแบบนี้เป็นเป็นลักษณะข,ของผมและในปีนั้นก็เบลกาดไปจังหวัดภูเก็ตคือพันเอกแพทย์หญิงวีวันคำนวณกิจบ้านอยู่ภูเก็ตและที่ตรงน,นั้นอาจจะเป็นบ้านที่ปลูกใหม่ของเธอเธอก็ชวนไปเยี่ยมจังหวัดภูเก็ต <c oughs> พอไปถึงจังหวัดภูดเก็ตบ้านอยู่ชายทะเลสบายมากนั่นไปกันเยอะตอนกลางวันวันหนึ่งผมเอาเก้าอี้ผ้าใบาไปนอนอยู่โคนต้นมะพร้าวชายทะเลความจริงก็อยู่ในบริเวณบ้านนั้นเป็นความสุขมากอากาศดีมากเจ้าของบ้านก็ดีแต่การไปแบบนี้ผมก็สงสารเจ้าของบ้านไปได้วยกันมากแต่ภารก,กิจของเจ้าของบ้าน ต้องรับเลี้ยงเราทุกอย่างต้องมีความลําบากทุกอย่างอยากจะไปอีกก็เกรงใจเจ้าของบ้านความจริงการไปได้มีประโยชน์มากไปนอนนอนอยู่ก็มีความรู้สึกว่าในเขตจ,จังหวัดภูกเก็ตมันมีของที่มีค่าสูงมากแต่ว่าวันนั้นก็ไม่ได้คำนึงว่ามีอะไรมากนะัก ก็ตอนเย็นตอนหลังจากนั้นก็เขาก็พาไปเที่ยวไปที่ไหนที่ไหนผมจะไม่ปัญนาก็รวมความว่าไปเที่ยวก็รอบกาะโปเกิตไปทุกจุดที่มันมีความสําคัญตอนเย็นกลับมาวันหนึ่งยังไม่ทันจะถึงแม่ใกล้คําทุกคนก็วะรับทานอาหารที่ร้านค้าร้านค้าก็มีเป็นสองจุดเจ้าของเดียวกัน ข้างในมีแอร์แล้วก็มีมีมีห้องกระจกหมายความมีมีหน่าตางกระจกอีกหลังหนึ่งขามวงจากเวอาคารยาวาไว้เลี้ยงพิเศษเขาก็ไปรับทานอาหารกันหมดพวก,ก็อยู่ข้านอกเขาก็เดินไอ้ที่เขาเรียกเดินจงกลมจงกรมก็แปลว่าเดินก็เดินไปเดินมาตามแบบฉบับของผมทําให้จิตเป็นสุข ก่อนจะรับทานอาหารกันเสร็จกอนนานขณะที่เดินอยู่คนเดียวก็ปรากฏมีเพื่อนมาร่วมการเดินแต่ไม่จะเดินกองการกรุศลแบบเดียวนี้นะเดินจิตเป็นกุศลแต่ว่าไม่ได้เดินบำเพ็ญกุศลแบบสตังไปจ่าย <c oughs> ถ้าคนเดียวไม่รู้จะจ่ายให้ใครไม่มีสตังจะจ่ายด้วยผมเป็นคนมีสต,ตังตดกระเป๋าไม่มากกับเขา กรวมความว่าเดินไปเดินมาท่านก็มีคนมาช่วยเดินทุกร้านหน้าตาสวยมองประเดี๋แรกก็ทราบว่าคนนี้เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชก็คิดในใจว่าเราพบสหายเก่าเขาแล้วหลังจากนั้นก็คุยกันก็ถามว่าไอ้เกาะภูเก็ตเนี่ยเดิมทีมันชื่อว่าอะไรท่านบอกเดิมทีก็เรียกบบกิต ถามว่าบูกิสมันหมายความว่าอะไรถ้าบอกภูกิสหมายความว่าภูเขาคือเป็นเกาะที่มีภูเขามากแล้วถามท่าบอกว่าหลังจากนั้นเขาเรียกว่าอะไรอีกเธอก็เลยบอกเรียกว่าปาตลีบรก็ถามว่าทําไมชื่อไม่แขกไอปาตลีบตรมันชื่อของชาวอินเดียเธอก็บอกแขกชาวเมืองปาตลีบุตรมันมาขึ้นที่นี่ มาเรือแล้วมาขึ้นที่นี่มาพักอยู่มากต่อมาก็กระจายไปนครศรีธรรมราชแล้วขึ้นไปเหนือบางใต่บางใช่นาะมว่าปาเมืองปาตรีบุตรสมัยโน้นแล้วต่อมาต่อมาคนไทยเรีย,ยกชื่อว่าภูกเก็ตเมื่อเดินไปเดินมาก็ถามท่านว่าไอ้ในทะเลภูกเก็ตเมื่อตอนกลางวันมันสงสัย นอนอยู่ที่โคนต้นมะพร้าวแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีแร่ธาต่มีความสําคัญมันมีอยู่จริงไหมท่านบอกว่าความรู้สึกของท่านถูกมันมีจริงแร่นี่ท่านบอกมีคุณภาพสูงกว่าแร่อยูเรนิม <c oughs> คืออนุภาพมปนสูงกว่ามากถ้าใช้ไปว,วุธรบก็จะมีความสําคัญกว่า ความรังสีมันแรงแรงกว่ายูเรเนียมเยอะกว่าอะไรกันถ้าทัางบอกแรกจำนวนนี้มันมีมากมันตั้งศูนย์อยู่ตรงนี้ท่านก็ชี้ที่เพื่อพื้นแผ่นดินที่บริษัทเดกลกรมอะไรก็ไม่ทราบแลวที่เขาขุดแร่กันอยู่บริเวณตั้งปลายศูนย์ข้างนอกหางหางมันหางสายไปอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้าทำการขุดเรื่อยๆเข้าไปมันจะเข้าไปในภูเขา พอโยนี่เข้าเขตเขามันจะเริ่มเริ่มเข้าถึงแท่งใหญ่ถ้าลึกเข้าไปเท่าไหร่จะพบแท่งโตแท่งใหญ่มีมีปริมาณสูงมากและถ้าจะคุยต่อไปพวกแรกประเภทนี้ถ้าเวลามันหมดสภาพมันตายแล้วถ้ามันตายแล้วมันมีจะมีสภาพเป็นเพชรเจกเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงก็หมายความเป็นเพชรน,นั่นเอง ถ้ามเป็นของมีค่าสูงก็รับฟังท่านเมื่อคุยกับท่านก็ถามต่อไปบอกนอกจากจะเป็นแร่ที่มีความสําคัญมากนี่ถ้ามีอะไรบ้างไหมท่านบอกก็มีอยู่เยอะมันก็มีทั้งทองมีทั้งอะไรตัวไรเสร็จมีเยอะแยะการอธิบายฟังการอธิบายพร้อมกับเห็นภาพเสร็จก็รับฟังท่านไว้ต่อมาก็กลับ ออกท่านพูดต่อไปว่าเจ้าแร่ประเภทนี้มันต่างกับแรย่ยูเรเนียมอีกอย่างหนึ่งแรย่ยูเรเนียมถ้าใช้ในทางสันติคือเอามารักษาโรคมันจะมีความร้อนสูงท <c oughs> <c oughs> ี่เอามาเผาโรคมะเร็งกันแต่ว่าถ้าแร่ประเภทนี้ถ้ามาใช้ในทางสันติคือในทางแพทย์มันจะมีความหย็น แทนที่มันจะร้อนมันจะกลายเป็นความเย็นไปก็สามารถรักษาลูกได้เหมือนกันก็รับฟังของท่านมาอย่างนั้นต่อมาเมื่อกลับมาถึงที่พักก็มีโอกาสได้นอนเล่นคนเดียวคนเดียวเวลานอนเนี่ยเขาให้นอนคนเดียวไม่เรียกว่าไม่ได้นอนกับใครจะใ,ใช้ใจสบายสบายก็มีมีความรู้สึกเห็นแร้อีกประเภทหนึ่ง มันมีความอยู่ลึกปนกับแร,ด,บด,บแแรดีบุกดีบุกแต่แรดีบุกนั้นมันเป็นผิวเจ้าแร่ประเภทนี้มันลึกแต่เวลานี้การด,ดูดเขามันดาคนทั้งหลายที่ด,ดูแร่ไอ้ต่กอนผิวๆกามันมนติดขึ้นมาแล้วแอ้วต่กอนที่ติดมาจะเป็นของมีค่าสูงมากแข็ง ใช้ประโยชน์เสียเสียกากา,กา,กาศทนการเสียเสียได้ดีมากได้ไปขอที่มีราคาสูงแต่คนไทยเราไม่ได้ใช้ปประโยชน์คือคนไทยยังไม่รู้จักต่อมาวันรุ่งขึ้นก็มีโอกาสได้ไปไปที่โรงถลุงแร่ก็ไปชมการถลุงแร่ของท่านคุยไปคุยมากับผู้จัดจการใหญ่ท่านก็นเล่าพฤติการให้ฟัง ว่าถามท่นว่านอกจากดีบุกมีอะไรไ่่เธงบอกมันมีอย่างคือสกัดเอาไปแล้วปรากฏว่ามันไม่หมดดีบุกก็ไม่หมดมันก็ใช่ไม่ดีบุกแท้มันจะเป็นตะกออ่อนไม่เป็นตะกอแท้จะทําตะกอลล้อมตะกออะไรมันก็ไม่ได้ทั้นจะมันเกาะดีบ D ุกเอไม่หมดฉังนั้นจะต้องไปซื้อแร่ดีบุกจากจังหวัดกาญจนบุรี เอามาผสมแล้วก็สกัดทาหลุงแล้วก็เป็นเป็นตะโกดเชื่อมเป็นตะโกใบกรีท่านไล่ฟังเมื่อทมไปทาม,มาทมแล้วประเทศนี้มีมากไหมมีมากก็ถา,ถามว่ามาก่อนนี่ฝรัง่งเขาไม่ต้องการเดี๋ยวนี้ฝรั่งต้องการแล้วใช่ไหมท่านบอกว่าใช่ถ้าเวลานี้ปรากฏว่าท่านเหลือเท่าไหร่ทัาสกัดไม่หมด ถลุงไม่หมดติดแบบนั้นฝรั่งก็ไปต่างประเทศหมดก็พอดีมีรองผู้จญ่การใหญ่ท่านเปดีตดานเรือนายหานเรือนี่เลยบอกว่านต์มลนพ่อทางนี้นะครับชมกนนายเถอะความจริงท่านจะเล่าอะไรฟังอย่างหนึ่งอยู่มาด้วยกันถ้านไม่กล้าพูดพอเข้าไปแล้วท่านก็บอกเราก็ได้แต่ดีบอกเท่านั้นนะครับสิ่งที่มีความสําคัญจริงๆอย่างที่นพบอา เราไม่มีโอกาสเพราะเครื่องมือเราไม่มีเราทําไม่ได้เลยฝรั่งเข้าไปหมดถ้าปลากฏว่าแลร,ระเภทนี้มาก่อนมันเหลือมากจริงๆไม่มีที่จะกองถ้าลงถลงแร่ต้องเอาไปให้ชาวบ้านจะไปไหนก็ไปเถอะชาวบ้านก็ไปถมที่มันสูงขึ้นแล้วทราบในการต่อมาว่า ต่อมาเมื่อฝรั่งต้องการมากๆชาวบ้านก็นเลยขุดที่คือขุดแร่น่ะนะขายฝรั่งต่อไปอีกรวมความก็ได้รับพระทรบาบพิเศษความพิเศษและต่อมาเมื่อกลับมาพักผ่อนก็เกิดความรู้สึกว่าเจอเทวดาองค์นั้นอีกเทวดาองค์นั้นท่านเล่าฟังว่าถ้าอยากจะทราบว่าที่ไหนมียูเรเนียม ก็แต่ว่ายูเรเนียมตายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นตะกั่วสำหรับยูเรเนียมนะถ้ามันตายแล้วมันจะกลายเป็นตะกั่วแล้วก็ตะกั่วนั้นจะมี็ท่าว่ามันตายไปเร็วๆตะกั่วนั้นจะมีสภาพใช้เป็นตะกั่วสมบูรณ์แบบไม่ได้ถ้ามันตายไปนานแสนนานเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีเนี่ยมันจะกลายเป็นตะกั่วสมบูรณ์แบบ เลยไถามท่าบอกว่าถ้า,ยงงาอย่างงั้นยูเรเนียมในประเทศไทยก็มีสิท่้นบอกก็มีที่ไหนมีแร่ตะก็ที่นั่นเคยมียูเรนยเนียมและวท่านก็ย้อนมาว่าท่านเองเคยไปไปพิจน์ค้นพบแล้วใช่ไหมเพบนั่นมันไม่ไว้ใจตัวเองก็เลยบอกไอ้เรื่องสงสัยเนี่ยโยนโยนเที่งไว้สัมมงสิ เชื่ออารมณ์จริงๆสมั wrong, no like ่งเธอเลยสอนต่อไปก็รวมความว่าเลยได้รับความรู้ทั้งอยนียมและก็แร่พิเศษไอ้แรกแข็งๆประเภทนั้นก็ไม่ทราบชอวอะไรอะไรมันอยู่ใต้ระดับดีบุกลงไปแต่ว่าจะอยู่ที่ไหนบ้างผมก็ไม่มีอำนาจบอกเดี๋ยวใครหาวิทยาวิชี้ให้ขดอีกแต่ความจริงผมไม่เคยเชื่ยใครขด หลังจากนั้นมาก็อีกวันหนึ่งก็ไปเที่ยวจะไปดูจะไปที่ปลายเกาะไปดูพระอาทิตย์ตกก็ไปเจอพวกเจ้าหน้าที่เจาะน้ามันเขาเขาเจาะน้ามันมในอ่าวไทยถ้าเจาะมาก่อนเวลานั้นเจาะในมหาสมุทรอินเดียแต่ว่าเป็นทะเลเศรษฐกษิจของไทยเพราะไกลเป็นแค่90กิโลเมตร ก็เล็กเก้าสิบไม่ทะเลเศรษฐกิจม็นร้อยยี่สิบไม่คือห่างจากฝั่งไปร้อยยี่สิบไม่เป็นของเรา <c oughs> ถ้าเกินไปกว่านั้นถือเป็นทะเลหลวงเขาก็ถามว่าหลวงพ่อครับเวลานี้พระจ้ดน้ำมันที่มาหาสมุทรอินเดียในทะเลเศรษฐกิจอยากจะทราบว่าน้ำมันจะมีไหมพอเขาถามผมก็เลยถามเขาบ้าง ว่าเฉเพาะบริษัทของคุณอน,นี้อย่าถามนะครับบริษัทไหนเขาไม่บอก <c oughs> เฉเพาะบริษัทของคุณที่เจาะพบแล้วสํารวจพบแล้วในมหาในทะเลในอ่าวไทยคนคุณพบแล้วไม่น้อยกว่าสี่จุดใช่ไหมก็บอกไม่พบครับก็เลยต่อก็บอกว่าถ้าในอ่าวไทยคุณไม่พบ ในมาหาสมุทรอินเดียคุณก็ต้องไม่พบเขาถามม่นเป็นเพราะอะไรก็บอกว่าเพราะคุณพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงพอพูดเท่านี้ก็ปรากฏว่ามีวิทยุติดต,ต่อเรียกเข,ข้ามาเขาเลยให้หลุนน้องสองคนวิ่งไปรับวิทยุ <c oughs> เดิมเที่ยวเขาอยู่ในกันสามคน ต่อมาเมื่อน้องมาอยู่ก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่ากในในอ่าวไทยนี่ก็พบแล้วไม่น้อยกว่สีจุดจริงๆแล้วเป็นจุดที่มีน้ํามันเป็นปริมาณมากแก๊สตอนนั้นเราไม่พูดกันเพราะแก๊สเป็นของดินเล็กในเมื่อที่ไหนมีน้ํามันที่ไหนก็มีแก๊สถ้าเจาะไปไม่ลึกพอก็พบแก๊สก่อน <c oughs> จะไปลึกมากกับพุทธมันเพราะแก๊สนี่มีเป็นไอรไะไเหยของน้ำม,มันความร้อนมันสูงเข้าไปนั้นเผาน้ำม,มันก็ระเหยมันก็พ่นข้ามาติดอยู่เรียกว่าไอฝาข้างบนก็แล้วกันก็เป็นแก๊ส <c oughs> อันนี้เป็นปริมาณมากแล้วน้ำมันในประเทศไทยจะมีความใสมากกับควาต่างประเทศก็รวมความว่า เป็นอนุาได้เรื่องในราวนะ้ำมันก็เกิดเกิดค,ความดีใจสบายใจว่าสิ่งที่เราถาว,วายพระพรไป,ปกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมันไม่ผิดแน่ของจริงก็มีอยู่แล้วสมัครการเหลวในการต่อมาผมก็ติดต่อกับคนอีกพวกหนึ่งผมจะไม่บอกว่าพวกไหนว่าถ้าได้การเหลวแลรวน้ำมันที่มันมีผสมแก๊สเพราะฉันมีความรู้สึกว่ามันใสจัด มีความเบาสูงใสามากเป็นไรเอยเยอยากจะทราบว่าความรู้สึกข้งั้นถูกไหมถ้าได้มาเลยเขาให้ส่งมาให้ดูด้วยแล้วคนกลุ่มนั้นนะผมไม่ผมไม่บาที่คนกลุ่มเมื่อกี้ต่อมาเขาก็ส่งมาให้ดูมันตรงกับความเป็นจริงที่มีความรู้สึกและต่อมาได้ไปดูที่มาบต่พุทธที่จังหวัดระยองและชนบุรี ที่นี่ก็ปากรากฏว่าเป็นจุดตรงกันอรบรรดาเพื่อนบิสุสัมเนยนญาโยมทุกท่นยานพัานญาณบอกเวลาเตือนวาระทีสองก็ขอลาก่อนเอาไว้คุยกันใหม่ในตอนที่สี่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี